สวัสดีสวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Microtek นะคะสำหรับแอร์นะคะที่มีขนาดนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะสำหรับใครในตอนนี้นะคะที่ เจอปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นพวกไฟตกนะคะไฟเกินไฟกระชากนะคะแล้วก็เป็นปัญหามากนะคะเกี่ยวกับแอร์นะคะเพราะว่าเมื่อแอร์ของเราเนี่ยเจอไฟตกนะคะมันจะทำให้แอร์ของเราเนี่ยพังนะคะแล้วก็เสียหายได้นะคะสำหรับบางบ้านเนี่ยบอกว่าไม่ถึงกับพังนะคะแต่ว่าเปิดมาเนี่ยแอร์มีแต่ลมร้อนนะคะลมร้อนไม่เย็นเลยนะคะแม้จะปรับอุณหภูมิเนี่ยต่ำที่สุดแล้วนะคะแบบสิบเจ็ดก็แล้วนะคะสิบหกก็แล้วนะคะแต่ว่า ลมที่ออกมาเนี่ยก็ยังเป็นลมร้อนนะคะไม่ใช่ลมเย็นอะไรเลยนะคะและที่สำคัญนะคะถ้าเกิดใครบอกว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ยังเปิดแอร์ได้อยู่นะคะแต่นะคะถ้าเกิดเราปล่อยปัญหานี้เนี่ย ผ่านไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ผ่านไปนานๆนะคะโดยที่ไม่แก้ไขนะคะมันก็จะทำให้แอร์ของเราเนี่ยพังในที่สุดนะคะและทีนี้เนี่ยเราก็ต้องซื้อเป็นทั้งแอร์ใหม่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะยืดอายุการใช้งานของแอร์อีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีเป็นตัวนี้เลยนะคะ Stabilizer นะคะหรือว่า เอ วี เอฟ นะคะแล้วก็ เอ วี อาร์ นะคะหรือว่าที่อีกอย่างนึงก็คือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะเครื่องดึงไฟนะคะดูดไฟนะคะหม้อเพิ่มไฟนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยที่เดียกล่าวไปนะคะก็คือจะเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะและหม้อเพิ่มไฟของเราเนี่ยก็มีหลายรุ่นนะคะแล้วก็ มีหลายขนาดมีหลายราคาให้เลือกด้วยกันนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าต้องการที่จะนำไปใช้นะคะบ้านหลังใหญ่เลยนะคะหรือว่า อยากที่จะนำไปติดนะคะเกี่ยวกับพวกธุรกิจต่างๆนะคะออกแบบแบบวางแผนโครงการไว้แล้วนะคะเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ย บางหมู่บ้านนะคะแม้แต่ในกรุงเทพเองนะคะหรือว่าในช่วงปริมณฑลเองนะคะไม่ใช่ว่า เราเนี่ยจะไม่เจอปัญหาไฟตกนะคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าไฟตกเนี่ยน่าจะเกิดแต่ที่ต่างจังหวัดหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะที่กรุงเทพอย่างเราเนี่ยหรือว่าปริมณฑลนะคะก็เจอปัญหาไฟตกเหมือนกันนะคะแม้อยู่ในหมู่บ้านนะคะแบบใหญ่ๆเลยนะคะปัญหาไฟตกเนี่ยก็ยังหนีไม่รอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะมีไว้นะคะไม่ว่าใครที่จะ ลากสายไกลนะคะหรือว่าบ้านอยู่ปลายสายใช่ไหมคะบางทีเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านก็จริงนะคะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยอยู่แบบปลายสายท้ายสุดเลยนะคะแล้วก็ ยังลากสายไกลอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> วิธีการแก้ไขปัญหานะคะที่ดีเลยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่อยากให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยที่บ้านพังนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกแอร์นะคะพัดลมตู้เย็นทีวีนะคะหรือว่าใครที่ ทำเกี่ยวกับพวกการเกษตรนะคะแล้วก็เจอปัญหานี้อยู่ทำให้ปั๊มไหม้นะคะปั๊มพังปั๊มเสียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะมีเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นแอร์นะคะตัวนี้เนี่ยที่เดียนำมาวันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Microtek นะคะ สี่หนึ่งสามศูนย์ ที่สามารถรองรับไฟตกต่ำสุดนะคะได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์นะคะ รองรับไฟตกเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์แล้วก็รองรับไฟเกินนะคะได้ถึงสองร้อยแปดสิบโวลต์ด้วยกันนะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะซึ่งหม้อเพิ่มไฟทุกตัวของ Doctor Green นะคะบางคนถามว่า เป็นรุ่นแบบอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะคะทั้งหมดก็คือเป็นรุ่นอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเราทำการสั่งซื้อไปแล้วนะคะเมื่อทำการแบบจะติดตั้งใช่ไหมคะบางคนเนี่ยบอกว่าที่อื่นเนี่ยต้องมาตั้งแบบ ตั้งค่านะคะเลือกโหลดเลือกรีเลย์นะคะปรับไฟเข้าปรับไฟออกนะคะแต่ว่าของ Doctor Green เนี่ยก็คือไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะคะเมื่อเราแบบได้ตัวเครื่องไปแบบนี้แล้วนะคะถึงบ้านปุ๊บเนี่ยแกะกล่องนะคะในกล่องมีอะไรบ้างนะคะในกล่องก็จะมีเป็นพวกคู่มือการใช้งานนะคะแล้วก็ มีเป็นสายไฟนะคะตัวนี้เนี่ยมีเป็นสายไฟแถมไปให้ด้วยนะคะความยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะแล้วก็ยังมีเป็นพวกพัดพวกพูนะคะแล้วก็สติกเกอร์นะคะทาบเจาะนะคะบนผนังนะคะในกรณีเนี่ยเราสามารถที่จะแขวนนะคะไว้ข้างๆกับแอร์ได้เลยนะคะหรือว่าใครบอกว่าอยากทำชั้นตั้งไว้นะคะก็สามารถที่จะทำเป็นชั้นนะคะตั้งไว้ก็ได้นะคะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยที่ลูกค้าถ่ายส่งมารีวิวนะคะเขาก็จะแบบเจาะผนังนะคะแล้วก็ติดข้างๆกับแอร์เลยนะคะแล้วเราแบบจะดูพวกสถานะต่างๆเนี่ยได้จากทางที่ไหนนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีเป็น หน้าจอแสดงผลนะคะไม่ว่าสถานะไฟเข้านะคะหรือว่าสถานะไฟออกนะคะเท่าไหร่นะคะไฟออกกี่โวลต์นะคะไฟเข้าเท่าไหร่นะคะสามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะหน้าจอเราเนี่ยมีเพียงหนึ่งหน้าจอเท่านั้นนะคะแสดงทั้งสถานะไฟเข้าหรือว่า ไอ พี นะคะแล้วก็จะแสดงเป็นสถานะไฟออกนะคะหรือว่า โอ พี นั่นเองนะคะ ไอ พี ที่เข้ามาเนี่ยก็คือไฟตกนะคะว่าที่บ้านเราเนี่ยไฟตกเท่าไหร่นะคะไม่มีเครื่องวัดนะคะแต่ว่าสังเกตจากอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านได้นะคะไม่ว่าจะแอร์เสียแอร์พังนะคะหลอดไฟกระพริบถี่กระพริบรัวนะคะหรือว่าเปิดพัดลมนะคะเบอร์สามการทำงานเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยก็เป็นแบบหลักการสังเกตง่ายๆนะคะเกี่ยวกับไฟที่บ้านนะคะว่าไฟที่บ้านเราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะคะไฟตกไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะคะของ Doctor Green นะคะ นอกจากจะดูสถานะไฟเข้าไฟออกได้แล้ว ดูอะไรได้อีกนะคะ ก็จะดูสถานะได้นะคะ เป็นพวก บางทีเนี่ยหลายคนเนี่ยสอบถามกันมาเยอะนะคะว่าบางทีเห็นตัวเครื่องขึ้นเป็นแบบ แอล โอ นะคะ หรือว่า เอช ไอ นะคะ มันคืออะไรนะคะ สัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยก็คือ มันจะมีแบบเซ็นเซอร์นะคะ จัดการควบคุมอุณหภูมินะคะ ในตัวเครื่องเมื่อไฟที่เข้ามาเนี่ยสูงเกินไปนะคะ หน้าจอเนี่ยมันก็จะขึ้นเลยนะคะว่าเป็น เอช ไอ นะคะ ก็คือ High นั่นเองนะคะ ก็คือไฟที่เข้ามาเนี่ยมันสูงเกินไปนะคะ ตัวเครื่องก็จะทำการตัดให้นะคะ หรือว่าไฟที่เข้ามาเนี่ยมันต่ำเกินไปแล้วนะ มันตกเยอะกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะ ก็คือหน้าจอเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ แอล โอ นะคะ ใครที่แบบเห็นนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าแบบเครื่องพังหรือเปล่า มีปัญหาไหมนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลใจนะคะ หรือจะโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ทักไลน์มาก็ได้นะคะว่าตัวเครื่องเป็นแบบนี้แบบนี้เนี่ยทำยังไงดีนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าที่ Doctor Green นะคะ ก็คือสินค้าเนี่ยของเรารับประกันหนึ่งปีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยพวกมาตรฐานรองรับนะคะ ก็คือมีครบพร้อมนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะคะ หรือว่าเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และมาตรฐาน ซี อี นะคะ มีครบหมดทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องความปลอดภัยนะคะ หรือว่า เรื่องอายุการใช้งานนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะเอ่อแล้วก็ตัวนี้นะคะลืมบอกไปเลยนะคะว่ารองรับกระแสนะคะได้ถึง สิบสอง แอมป์นะคะ สิบสอง แอมป์ในที่นี้เนี่ยก็คือใช้แค่กับแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ได้หรือเปล่านะคะ ตัวอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นนะคะ แต่ว่าต้องไม่เกิน สิบสอง แอมป์นั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้กับแอร์แค่อย่างเดียวนะคะ บางคนบอกว่าจะนำไปใช้กับพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ หรือว่าเป็นพวกปั๊มน้ำอัตโนมัติหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดมันไม่เกิน สิบสอง แอมป์นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้แค่กับแอร์อย่างเดียวก็ได้นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนนะคะ อยากดูแบบหลายๆรุ่นนะคะ เพราะว่าที่เห็น Doctor Green นำมาไลฟ์สดเนี่ย ก็คือไม่ได้มีแค่ตัว Microtek ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ที่ใช้กับแอร์ได้นะคะ ตัว V-Guard ก็มีนะคะ V-Guard เนี่ยของเขาก็จะมีหลายรุ่นมากนะคะ สามารถที่จะโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด นะคะ สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ ก็จะมีทั้งเดียนะคะ แล้วก็พี่เมย์เนี่ยคอยให้คำปรึกษานะคะ หรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์เนี่ยก็จะเป็น S I นะคะ D R G R W E N นะคะ Doctor Green นั่นเองนะคะทักเข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามกันก่อนก็ได้สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสั่งตรงได้นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ที่แจ้งมาเมื่อสักครู่นี้ หรือจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ทางซื้อตรง แล้วก็ซื้อทางออนไลน์นะคะ ก็ไม่ได้ค่อยแบบแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็คือส่งฟรีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยนะคะ สั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee นะคะ Lazada นะคะ หรือว่าใน ไลน์ Shop นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ สินค้าของเราเนี่ยมีทั้งเป็น Stabilizer นะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ใครที่ยังไม่มีเครื่องกรองน้ำดีๆนะคะ ก็ดูที่เราจะกรีนได้นะคะ หรือว่าโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์นะคะ ใครที่บอกว่าที่บ้านเนี่ย ไฟไม่ค่อยมีเลยนะคะ อยู่ไกลนะคะ บนเขาบนดอยนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ หรือว่าใครที่ต้องการสำรองไฟฟรีนะคะ ประหยัดไฟก็สั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ เดียก็ขอฝากนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะสำหรับแอร์นะคะ รุ่น Microtek นะคะ สี่หนึ่งสามศูนย์ ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ